เวลาอ่านโจทย์พวกนี้ต้องอ่านดีๆนะคะ ถ้าไม่ตัด ค่าผิดปกติสีเขียวจะไม่มีการกระจายแบบสมมาตรถูกต้องนะคะ ข้อ10สีเหลืองมีค่ามัธยฐานอยู่ที่20จริงหรือไม่เมื่อกี้เราลากไปแล้วนะคะจริงนะคะสีเหลืองมีมัธยฐานอยู่ที่20นะคะ มาดูต่อนะคะ ข้อ11นะคะค่าพิสัยของสีเหลืองสูงที่สุด พิสัยคืออะไรคะพิสัยคือสูงสุด ลบต่ำสุดนะคะเพราะฉะนั้นมันก็คือกรอบนี้นี่ตรงนี้คือพิสัย เราดูซิพิสัยของใครเนี่ย ยาวที่สุดนะคะอันนั้นก็คือสูงสุดอันนี้สูงสุดลบต่ำสุดนี้สูงสุดลบต่ำสุด สูงสุดลบต่ำสุด บอกว่าสีเหลืองสูงสุดนี่ไม่จริงนะคะเพราะว่าสีเขียวก็ยังยาวกว่าสีแดงก็ยังยาวกว่าสีเหลืองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่จริงนะคะ สีฟ้านะคะ สีฟ้าเป็นกลุ่มที่ไม่มีค่าผิดปกติเลยนะคะ สีฟ้าเป็นกลุ่มที่ไม่มีค่าผิดปกติเลยถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะไม่มีค่าผิดปกติเลย นะคะ ต่อไปนะคะ สีฟ้ามีการกระจายแบบเบ้ขวา สีฟ้านะคะมีการกระจายแบบ เบ้อะไรคะด้านนี้มาด้าน ซ้ายมือนะคะด้านน้อยอันนี้เบ้ซ้ายนะคะไม่ถูกต้องนะคะ สีฟ้ามีการกระจายมากกว่าสีเหลือง สีฟ้ามีการกระจายมากกว่าสีเหลืองนะคะถูกต้องไหม ไม่ถูกต้องนะคะครูขออนุญาตลบนิดนึงมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ เทียบกันระหว่างสีฟ้ากับสีเหลืองนะคะ สีฟ้า กับสีเหลืองนะคะ อันนี้คือสูงสุดของสีฟ้านะคะ สูงสุดของสีฟ้าจะเห็นว่าของสีเหลืองเนี่ยยาวออกมามากกว่าสีฟ้านะคะตัวที่เป็นควอไทล์ก็เหมือนกันนะคะพิสัยควอไทล์ตัวที่เป็นกล่องนี่คือพิสัยควอไทล์นะคะส่วนตัวที่วัดจากค่าสูงสุดมาถึงค่าต่ำสุดนี่คือพิสัยนะคะตัวนี้คือพิสัย ส่วนตัวนี้เท่านั้นตรงกล่องเท่านั้นนี่คือพิสัยควอไทล์นะคะ พิสัยควอไทล์ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าสีฟ้ามีการกระจายมากกว่าสีเหลืองไม่ถูกต้องนะคะ สีฟ้ามีการกระจายมากกว่าสีเขียวถูกต้องไหม ถ้าวัดจากข้อมูลทั้งหมดไม่ถูกต้องนะคะเพราะสีเขียวข้อมูลสูงสุดต่ำสุดอยู่ตรงนี้ นะคะถ้าไม่ได้ทำการตัดข้อมูลอะไรไปเนี่ยสีฟ้าไม่ได้มีการกระจายมากกว่าสีเขียวนะคะ ต่อไปแต่ถ้ามีการตัดข้อมูลผิดปกติใช่สีฟ้ากระจายมากกว่านะคะ สีแดงและสีเขียวมีการกระจายพอๆกันและไปในทิศทางเดียวกัน นะคะกระจายพอๆกันจริงไหมมาดู พอๆกันนะคะ สีแดงนะคะสีแดงและสีเขียวไม่ใช่สีฟ้า ขออนุญาตลบนิดนึงนะคะ สีแดงและสีเขียวนะคะ มีการกระจายพอๆกันและไปในทิศทางเดียวกันถูกต้องไหมลองดูซิ สีเขียวนะคะมีการกระจายแบบ เบ้ด้านนี้นะคะเบ้ซ้ายนะคะ แล้วก็สีแดงมีการกระจายแบบด้านนี้คือเบ้ขวาเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ถูกต้องนะคะไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน มีคนหยิบได้คะแนนสูงสุด100คะแนน นะคะจริงหรือเปล่า ตัวนี้นะคะสูงสุดของสีเขียวสูงสุดของสีแดงสูงกว่าสีเขียวนิดนึงเนาะแต่มันถึง100ไหมคะนี่ ลองลากนะคะ90กว่านะคะไม่ถึง100เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ถูกต้องนะคะ คะแนนต่ำสุดของสีเขียวสูงกว่าสีแดงจริงไหม คะแนนต่ำสุดของสีเขียวต่ำสุดของสีเขียวคือตัวนี้นะคะไม่ใช่ตัวนี้นะ ไม่ใช่นะอันนี้คือต่ำสุด ของสีเขียวสูงกว่าสีแดงจริงไหมสีแดงนี่คือต่ำสุดไม่จริงนะคะ ต่ำสุดของสีเขียวสูงกว่าสีแดงไม่จริงมันพอๆกันนะคะหรือไม่ก็สีแดงสูงกว่านิดนึงนะคะไม่จริงนะคะ สีเหลืองเป็นกลุ่มที่หยิบได้เหรียญมากที่สุด มันอ้วนกว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะเพราะว่าบอกไม่ได้นะคะข้อนี้คือบอกไม่ได้ ข้อสุดท้ายนะคะถ้าทุกกลุ่มได้เหรียญพอๆกัน ได้จำนวนเหรียญที่เก็บมาพอๆกันกลุ่มที่น่าจะได้คะแนนรวมมากกว่ากลุ่มอื่นๆคือสีเขียวถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะเพราะว่าข้อมูลของสีเขียวเนี่ยกระจายอยู่แถวๆนี้นะคะกระจายตั้งแต่50ขึ้นไปมีแค่2ค่าเองที่ต่ำนะคะนอกนั้นก็50ไปจนถึง90กว่าเลยถ้าจำนวนเท่ากันสีเขียวก็จะเป็นสีที่ได้คะแนนมากกว่ากลุ่มอื่นถูกต้องนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการแปลผลนะคะจากรูปภาพที่เป็น box plot นะคะ ครูขอ ลบไปนิดหน่อย นะคะเพื่อจะอธิบายตัว box plot ต่อนิดหน่อยนะคะ เวลาไปดู ตัว box plot เนี่ยสิ่งที่เขาจะบอกได้นะคะสิ่งแรกเลยก็คือบอกค่า quartile ต่างๆอันนี้นะคะ ครูขออนุญาตขยายรูปเนาะ ตัวนี้นะคะจะบอกค่า quartile ต่างๆจะบอกอะไรบ้างจะบอก quartile ที่1นะคะ ตัวนี้คือควอไทล์ที่ 1 จะบอกควอไทล์ที่ 2 และก็บอกควอไทล์ที่ 3 นะคะ แล้วก็จะบอกค่าต่ำสุดนะคะ min ตรงนี้ มีค่าสูงสุดอยู่นี่ สูงสุด max นะคะ แล้วก็จะบอกค่าอะไรอีก ถ้ามีควอไทล์ที่ 1 ควอไทล์ที่ 3 เราก็จะทราบพิสัยควอไทล์ นะคะ นี่คือพิสัยควอไทล์ แล้วก็มีค่าต่ำสุดสูงสุดตรงนี้เราก็จะทราบค่า พิสัยนะคะ พิสัย แล้วเราก็จะทราบค่าตัวนี้เรียกว่าค่าผิดปกตินะคะ ด้วย นะจากนั้นตัวนี้นะคะเราจะลากมาถึงตัวไหน เราจะลากมาถึงค่า สูงสุดนะคะ สูงสุดที่ไม่ผิดปกติ ที่ไม่ผิดปกตินะคะ บอกอะไรได้อีก บอกการกระจายของข้อมูลนะคะ ตัวที่เป็นเส้นตรงกลางเนี่ยจะเป็นจุดสูงที่สุดของกราฟนะคะ แล้วก็ลากมาถึงค่าสุดท้ายที่มี ถ้าเบ้มาทางค่าน้อยอย่างนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าเบ้ซ้าย นะคะ ถ้าเบ้นะคะ ไปทางค่านี้ค่ามากนะคะ ก็จะเรียกว่าเบ้ขวา แบบนี้เป็นต้น ถ้ามันไม่เบ้เลยนะคะ ออกมาสมมาตรนะคะ เช่นตรงกลางอยู่ตรงนี้นะคะ รูปกราฟออกมาเป็น แบบนี้ก็จะเรียกว่ามันสมมาตรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับการใช้ Boxplot นะคะ ในการอธิบาย ลักษณะทั่วไปหรือค่าสถิติพรรณนาของข้อมูลนั่นเองค่ะ ในคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ